ค่ะก็จริงๆดีใจมากเพราะว่าดีน่าก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนเราได้ยินมาแบบนานมากแล้วเด็กๆเปิดทีวีมาไปเดินห้างอะไรก็เจอก็วันนี้ได้มาแบบเป็นตัวแทนแล้วก็ represent ความเป็นดีน่าก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อยากให้ฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีน่าแล้วก็แคมเปญนิดนึงค่ะว่าเชื่อว่าดีมันต้องดีในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็แคมเปญใหม่ของดีน่านะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะโอเค ค่ะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะคือเรามีหลากหลายมากโอ้โหอยู่ทางนู้นมีทั้งแบบงาดำแล้วก็เฮพืชอื่นๆแบบเยอะแยะมากเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่กลัวเบื่อก็สามารถเอาไป mix ทำเป็นสูตรต่างๆแล้วไปปั่นกับโยเกิร์ตกับเวย์กินสมัยนี้ก็คือแบบง่ายมากหลากหลายสุดๆค่ะ
จากแคมเปญนี้น่าจะบ่งบอกถึงอะไรสำหรับตัวต้าเหนิงเองสองเชื่อว่าดีมันต้องดีน่า
ค่ะถ้าอย่างตัวหนูเองก็ represent ความที่แบบเราแบบทำงานหนักมากๆแบบทำหลายๆอย่างมากๆแต่ว่าพอเราเชื่อแบบเราทำมันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือแบบมันต้องออกมาดีเหมือนถ้าเราเชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าปกติคืออยู่บ้านนี่คือ เราเอาเมนูดีน่ามา mix นี่อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แบบบางทีเราก็เอามาผสมแบบเอามาปั่นมาผสมอะไรเงี้ยที่หนูเป็นคนชอบกินงาดำอยู่แล้วโดยส่วนตัวค่ะแล้วก็พอแบบมาเจอดีน่าที่แบบเวลาอย่างนี้ คือเหมือนถึงเราไม่ได้สามารถกินได้แบบไม่เลือกเหมือนตอนเด็กๆแล้วอะค่ะเราก็ต้องเหมือนหา light meal ที่แบบเรากินได้ระหว่างวันแล้วก็ดีน่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่แบบเราแบบไม่ต้องกลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ท้องด้วย
เรามีเคล็ดลับอะไรอยากจะบอกไหมแบบว่าเผื่อใครอยากได้สูตรลับของเราที่แบบควบคู่กับดีน่าเราเนี่ย
โอ้จริงๆหนูว่ากินสลับไปเรื่อยๆค่ะว่าแบบวันนี้อยากกินแบบนี้เพราะดีน่าเนี่ยเขามีหลายสูตรมากๆก็ทุกคนสามารถเลือกตามชอบได้เลยแล้วก็สามารถแบบสลับระหว่างวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าห่วงเรื่องแบบ การแบบเขาเรียกอะไรการแบบ ความเขาเรียกอะไรการแก่เหรอคะชะลอวัยเออไม่รู้พูดไงแต่ถ้าอย่างงาดำที่หนูชอบกินนะคะมันจะช่วยเรื่องแบบมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เหมือนช่วยชะลอได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สุดท้ายแล้วฝากหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะ
เออโอเคค่ะโอเคนะอ่ะ
นั่นแหละครับ
อ่ะอัปเดตอาการเป็นยังไงบ้างเข้าโรงพยาบาลพร้อม
อัปเดตสักหน่อย
เกิดอะไรขึ้น
กัน
เออคือเหตุการณ์ต่างกันนะคะแบบถึงว่าเจนเนี่ยเขาเป็นอยู่แล้วเขากระดูกหลังเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่าหนูเนี่ยเป็นหลังจากนั้นแต่ว่า เป็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์กันคือหนูเหมือนถ่ายงานอยู่แล้วก็เกิดจากการเกร็งตัวแล้วเหมือนบิดแล้วมันดังกล็อกแล้วก็เหมือนขยับไม่ได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนไปสองข้อค่ะ แล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวา ไอ้ขาขวาเลยถ้าแบบยืนนานหรือนั่งนานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบชาแล้วก็แบบเหมือนไม่ค่อยรู้สึกเลยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ของเรามันมีสัญญาณบ่งบอกไหมครับว่ามันจะพร้อมขนาด
ไม่มีเลยค่ะคือตอนที่หนูเป็นอะหนูก็ตกใจมากคิดว่าเหมือนอาจจะเป็นแบบความแก๊สของเราที่แบบปวดเมื่อยปกติแต่ว่า
เอี้ยวตัวนิดนึงเอง
ใช่แต่ว่าพอมันเป็นจังหวะที่แบบดังกล็อกแล้วมันแบบเหมือนกลับมาแบบเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันเจ็บมากเลยค่ะก็เลยไปโรงพยาบาล แล้วไปสแกนเข้าเครื่องอะไรก็เลยรู้ว่าหมอนรองเนี่ยมันเคลื่อนแบบไปสองข้อตอนแรกก็งงว่าแบบคนเรามันเป็นกันได้ง่ายๆเลยเหรออะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าอ๋อใช่เพราะว่าหนูอาจจะแบบกล้ามเนื้อแข็งแรงไม่พอในจังหวะนั้นหรืออาจจะแบบไม่ได้แบบเหมือนมันพยุงไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเคลื่อนแล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวาจริงๆต้องพัก3
ไม่งั้นพี่ขอขยี้ยิ่งตอนที่มันก๊อกอะมันจากอะไรนั่งบิดตัวเอี้ยวตัว
เดือน เหมือนนั่งแล้วก็เหมือนเกร็งท้องเขาเรียกว่านั่งแล้วเหมือน
เกี้ยวตัวผิด
เหมือนนั่งแล้วแบบนั่งไม่ถูกท่าแหละค่ะแล้วเหมือนพอบิดตัวมันกล็อก
อ่ะ แล้วก็แค่เอี้ยวตัวบิดตัวปุ๊บ
ใช่ใช่ค่ะ
เรารู้สึกเลยเหรอว่ามันโซ
มันกล็อกแล้วมันเจ็บมากๆเลยค่ะแล้วก็ขาขวามันก็แบบไม่รู้สึก
มันจี๊ดเลยเหรอ
เราขาก็ชาไปด้วย
ใช่มันชาใช่เขาไม่ไปแตะเส้นมันไปทับเส้นประสาทขวานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ชา
ณตอนนั้นคือคิดถึงหมอเลยหรือว่าคิดแค่แต่มันก็หายหรือว่า
คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะเพราะตอนนั้นหนูถ่ายงานอยู่ก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องรีบถ่ายงานให้เสร็จแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพราะว่ามันไม่ปกติแบบไม่เคยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าระหว่างถ่ายงานมันก็ยังมีความจี๊ด
ใช่ก็ร้องไปด้วยถ่ายไปด้วยแต่ว่าก็ถ่าย
เออเธอต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอเหนอ
ก็ คือหนูไม่รู้ว่ามันหนักแต่หนูรู้ว่าหนูเจ็บแล้วก็อยากจะแบบให้มันเสร็จใช่ไปก่อนแล้วค่อยไปอะไร
ตอนแรก คิดว่าเคสขัดย้อปกติ
ไม่แล้วงานเนี่ยมันต้องยิ้มหรือว่าต้องอะไรมาแสดงสีหน้าหรือยังไงนะ
อย่างเงี้ย ดีที่มันโชคดีที่มันยิ้มไม่มากค่ะ
อ่ะแล้วพอไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้เราตกใจไหมว่ามันถึงขั้นนี้เลยเหรอ
เออ
เป็นเพราะว่าจริงๆหนูรู้สึกว่ามันไกลตัวมันน่าจะเป็นสำหรับคนที่อายุแบบเยอะหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะเออหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยอ๋อมันถึงหนูแล้วอะไรอย่างเงี้
รู้เยอะ
เออ
ย
เออ
ขั้นตอนการรักษาของหมอยังไงฮะเหนือ
คือมันจะไม่หายไปเลยตลอดชีวิตค่ะเพราะว่ามันเคลื่อนไปแล้ว
อืม
ก็คือต้องเหมือน maintain แบบพยายามจะทำให้แบบ
กายภาพเหรอ
กายภาพแต่ว่าตอนนี้หนูเจาะหลังกระดูกหลังฉีดสเตียรอยด์เข้าไปแล้วค่ะก็ช่วย ได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเหมือนแบบใช้ชีวิตไม่ค่อยดีค่ะหมายถึงว่ายังเอาไปทำให้มันแบบ
เซ็กซี่เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนยังไปกระแทกมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังจะปวดแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเพิ่มได้อีกไปเรื่อยๆเพราะว่า วันที่มันเคลื่อนแล้วมันไม่มีทางกลับมา
เครียดไหมลูกกับแบบต้องไปตลอด
มันกังวลไหมกับการใช้ชีวิตไม่ได้ 100%
จริงๆ เครียดนิดนึงเพราะว่าจริงๆหนูต้องพัก3 เดือนแบบไม่วิ่งไม่ใส่ส้นสูงไม่อะไรแต่ว่าหนูถ่ายพุทธานาคีอยู่ค่ะแล้วมันก็เหมือนจะแบบมีบูบูหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ กลัวว่ามันจะหนักไปกว่านี้อีก
แล้วหมอแนะวิธี
จริง
save ไหมทั้งที่เราต้องทำงานอยู่เนี่ย
ๆวิธีจริงหมออยากให้นอนอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะ
ใส่เครื่องพยุงหลังหรือว่าอะไรไม่ได้มัน
จริงๆหนูมีเข็มขัดพยุงหลังมันต้องใส่ตลอด
เราดู หน่อยเลยนะหมายถึงอะ
น้อยมากจริงๆหนูว่าซ่าเพราะว่ามีรอบนึงที่แบบหนูเข้าไปแล้วใช่ป่ะคะแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไหวหนูแบบแค่นี้เองหนูออกมาทำงาน
อ่ะ
แล้วหนูก็กลับเข้าไปเลยอีกวันหนึ่งเพราะว่าแบบหนูยืนแบบยืนได้แบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องแบบไม่ใส่ส้นสูงไม่วิ่งไม่กระโดดอะไรเงี้ยออกกำลังกายก็แบบเหมือนยังไม่ได้
อย่างนั้นวันนี้มาออกมาทำงานแล้ว ท่าไหนที่มันจะทำให้เราปวดขึ้นมาทันที
จริงๆก็ทุกท่าค่ะเพราะว่าเหมือนมันเจ็บอยู่แล้วนิดนึงมันเหมือนเป็นเรียกปวดรำคาญป่ะคะถ้าเหมือนแบบเอี้ยวตัวนิดนึงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะจี๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ายืนนานๆก็เดี๋ยวแบบอีกแป๊บนึงขาขวาก็จะชาแหละอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่า
ถ้าอย่างงานเราสมมติอย่างงานเรามันต้องมีเดินแบบถ่ายละครหรือว่าจะต้องมีฉากอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็อดทนเอา
แต่ว่าพี่หยอกเห็นทำให้เราแบบพลาดงานนั้นไป
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าพอเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้บางงานต้อง cancel หรือบางงานจะต้อง
cancel ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
จริงจริงๆมีก่อนหน้านี้ที่หนูเข้าโรงพยาบาลที่แบบเหมือนกองหนังก็ต้องเหมือนแบบขยับช่วยเราอย่างก็ขอบคุณมากๆแต่สุดท้ายก็กลับไปถ่ายค่ะหนูไม่ได้พักแบบที่หมอบอกค่ะ
ไม่เลยแล้วต่อไปแล้ว
อย่างตอนนี้เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแบบมีความเกรงกังวลนะว่าแบบเฮ้ยอันนี้ฉันจะเดินได้ไหมอะไรอย่าง
ว่ามันจะกระทบกับ
จริงๆก็กังวลค่ะเพราะว่ามันก็เป็นแบบกระดูกสันหลังเนาะก็มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามจะแบบใช้ชีวิตให้ปกติให้ได้เพราะว่ามันก็28เองค่ะหมายถึงว่ามันจะหยุดไปเลยก็ไม่
เงี้ย
ยังหนึ่งถามหมอไหมว่าการผ่าตัดมันช่วยไหมหรือว่า
ได้อะไรเงี้ย
ทานยากายภาพไปเรื่อย
คือ หมอบอกว่ามันก็จะช่วยให้ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่มีทางหายอยู่แล้วอะไร
แล้วคุณหมอได้แนะนำท่าแบบบิดที่ถูกต้องไหม
จริงๆหนูต้องไปกายภาพค่ะทุกแบบให้บ่อยที่สุดยิ่งดีอะไรเงี้ย
แล้วมันมีท่าที่บิดถูกต้องได้ไหมหรือว่าไม่ได้
บิดตอนนี้ยังไม่ได้เลยค่ะใช่ใช่
ไม่ได้เลย
หนึ่งสุดท้ายเราต้อง
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกัน
balance ชีวิตใหม่ไหมในการทำงาน
ใช่แต่หนูก็ทำไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่า
balance ไม่ได้ไม่ก็บอก
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นหมอบอกว่ามันร้ายแรงสุดคืออะไรถ้ามันยัง
อืม
ร้ายแรงสุดเหรอคะ
ใช่
เออ
จริงๆมันก็ร้ายแรงอยู่แล้วเพราะว่ามันแต่ว่า
เคลื่อนไปแล้วด้วย
มันเคลื่อนไปแล้วแล้วก็ไปทับเส้นประสาทขวาแล้วแต่ว่ามันยังไปทับไม่มากคือมันยังไปทับได้อีกแต่มันไม่ต้องทับก็ได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
อย่างนี้มันนั่งรถไปนานๆก็ไม่ได้สินั่งนานๆใช่ไหม
ก็จะปวดก็ต้องขยับตัวบ่อยๆใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าเห็นเหนิงเดินไปเดินมาบนเครื่องบินก็ไม่ต้องแปลกใจ
ใช่ใช่ดูเห็นหนูขยับบ่อยๆไม่ต้องแปลกใจใช่
เออเออ
เหนือแต่ดูเรื่องซีเรียสไปเหนือแบบว่ายัง
น่ากังวล
แล้วหนูรู้สึกว่าหนูทำอะไรแบบไม่ได้ไปกว่านี้แล้วอะไร
เออ
มันขัดใจตัวเองใช่ไหมปกติเราเป็นคนที่แบบว่าพูดปุ๊บปั๊บแต่ว่าตอนเนี้ย่
อย่างเงี้ยค่ะ ใช ใช่ค่ะก็จะนิดนึง
เจเจเขาว่าอะไรยังไงบ้าง
แล้วเจเขาว่าไงบ้างพอเจเขารู้เรื่อง
คือเจเขาเป็นมานานมากแล้วพอเขาเป็นอีกรอบนึงเขาก็เลยเหมือนเขาชินแล้วเขาใช้ชีวิตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูที่แบบไม่เคยเป็นเลยแบบไม่เคยมีอาการเกี่ยวกับกระดูกหรืออะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะมีกระดูกที่แบบเหมือนหนูโตหนูสูงเร็วมีบ้างแต่ว่าไม่เคยแบบเกี่ยวกับหลังที่แบบเอี้ยวตัวไม่ได้นั่งนานไม่ได้
เจเขาเป็นมาก่อน
ก็คือเป็นอาการเดียวกันเลย
หรือว่าจะปวด เจหนักกว่าค่ะเจเลื่อนไป
เจหนักกว่าด้วย
3-4 ข้อเลย
คำแนะนำของเขาคืออะไร
ในฐานะคนเป็น
ทน
คน
ระหว่างที่เจเขาเป็นเราได้เห็นอาการเจแล้วเรายังไงบ้างนะตอนนั้นที่เรายังไม่รู้ว่าเราเป็น
คน
ก็งงว่าแบบมัน
อายุยังน้อยทำไม
มันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเขาแบบเหมือนเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขาขอโทษนะเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขาเป็นแบบเหมือนกระดูกเคลื่อนไปด้วยแต่ว่าหนูไม่เคยเข้าใจอาการมันจริงๆอะค่ะ
เอ็นดูอ่ะ
เข้าใจ
ไม่เคยแบบไม่รู้ว่าแบบลุกก็ยากนั่งก็ยากเอี้ยวตัวก็ยากขยับก็ยากอะไรเงี้ยพอมาเป็นเองอะคือ ตลกมากเลยค่ะ เพราะว่าเจเข้าไปก่อน แล้วหนูเข้าตาม แล้วที่โรงพยาบาลใจดีมากจัดให้อยู่ห้องตรงข้ามกัน
อ๋อ
แบบเหมือนเผื่อเหงาก็ยังแบบ
เออ
ก็เดินข้ามไปข้ามมา
แต่จริงๆหนูก็ไม่ลุกเลยเพราะหนูลุกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เจเขาก็ลุกมาบ้าง
เขา
แต่เจเข้ามาดูบ้าง
บอกเราไหมว่าเขาบอกเราไหมว่ายินดีต้อนรับ welcome
Welcome ค่ะอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆมันคุยกันมาเพราะด้วยความที่มันเป็นอาการเดียวกัน
เออเรา
แต่มันไม่มันคนละเหตุการณ์แบบ
เออ
แต่ว่ามันโรคเหมือนกัน
คือแปลกมากใช่อะ
โรคเหมือนกัน
ข้อเดียวมีข้อที่เหมือนกันด้วยอะไรเงี้
ด้วย
โอ้
ยแต่มันเป็นข้อยอดฮิตอยู่แล้วอะ
โอ้
L4 L5 ใช่
แล้วงี้เราต้อง
เรางงไหมด้วยความ
พูดแทนแล้วล่ะ
แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นไปกับหนูนะคะ
ไม่เรางงไหมด้วยความ
โปรดรักษาสุขภาพ
แล้วงี้เราต้องนัดกันไป
ที่เราเป็นแฟนกันแต่ทำไมเป็นเหมือนกันน่ะ
เออใช่
เรางงไหมอ่ะ
เออ เป็น
ไม่รู้อะค่ะ
เออ
แต่ก็แบบหมอบอกว่ามันเกิดขึ้นได้แหละค่ะแบบจริงๆคนเขาก็เป็นกันเยอะแยะเลย
เออ
แล้วงี้ต้องนัดกันไปกายภาพไหมคะ
ต่างคนต่างไปค่ะ เพราะว่าเหมือนอาการมันก็แบบไม่ได้เท่ากันเหมือนเขาก็จะแข็งแรงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจหัวอกเขาแล้ว
เข้าใจเลยเพราะว่าเป็นแล้วเป็นหนักกว่าเขาด้วย
หรือว่าเราต้องออกกำลังกาย หรือว่าเราต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
จริงๆต้องเป็นแบบนั้นค่ะ จริงๆหนูว่ารู้สึกว่าตัวเองก็แข็งแรง มาตลอดอ่ะหมายถึงว่าร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามาเจอก๊อกเดียวก็ไปเลยเหมือนกัน
ระดับอ่า
แล้วนอกจากนี้ก็คืออันนี้ก็ภูมิตกด้วยเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูเป็นแบบแพ้ง่ายอยู่แล้ว
เราคิดว่าเราจะควงคู่ไปทำบุญกันคู่กันไหม
รวมแล้วก็ดีไหมปิด อืม
อะไรนะคะ
ไปทำบุญคู่กันไหม
วัดไหนดีคะ
เกี่ยวไหมว่าแบบเป็นปีชง
แล้วเรา
คือเราเชื่อ
ทั้งคู่
รู้สึก
ไหมเรา
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ชงไหมปีนี้ชงไหม
เชื่อเรื่องนี้ไหม
เกี่ยวไหม
เหมือนหนูอ่านแล้วชวดไม่ชงอะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าชีวิตหนูก็มันก็เป็นแบบนี้แบบมาตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า แล้วเคยรู้สึกแบบอยากจะพากันไปทำบุญเลยไหมแบบรู้สึกอุ้ยทำไมต้องมาเป็นอะไรอย่างงี้
มันเหมือนมันเกิดแต่กับเราจนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเป็น บิ๊กเดียวขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำบุญกันเรื่อยๆนะ
ถ้าว่าตอนนี้คือทำใจ
แต่จะมากไอ้มากพอ
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปตรงหมอก่อนแป๊บนึงหมอบอกไหมว่าอายุยังน้อยแต่ทำไมถึงเป็น
หมอไม่พูดคำที่เจ็บปวดแบบนั้นแต่ว่า
มันอยู่ที่การใช้ชีวิตปะลูก
เหนิงเป็นคนพูดย้ำมาตลอด
ใช่ แต่ว่าหมอก็เหมือนแบบอยากให้แบบเหมือนระวังจริงๆเหมือนช่วงที่หนูเป็นอ่ะเขาแบบอยากให้หนูนอนนิ่งๆไปเลยเขาพูดว่าแบบจริงๆนอนนิ่งๆดีที่สุดเลยแต่ว่าหนูก็แบบเหมือนมั่นหน้ามากขอออกไปทำงานแล้วเขาก็แบบไม่เป็นไรครับถ้าไม่ไหวก็กลับมาก็ได้กลับมาจริงๆ
เหมือนกับ
ถ้าบอกว่าตอนนี้คือทำใจได้แล้วที่แบบจะอยู่กับมันไปตลอด
ใช่ ทำใจไม่ได้แต่ว่าไม่แบบเหมือนไม่รู้ต้องทำหมายถึงว่าไม่มีทางอื่น
ไม่
อ่ะก็คือพยายามจะใช้ชีวิตไปกับมัน
แล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเหนิง
โอเค
โอเคค่
ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะนิดนึงนะ